โอ้ยเก๋า ป่ากินเลยครับป่ากินเลยครับ ปลาหมอคางดำแน่นอนอย่างเงี้ย
ไม่ได้นี่มันสะบัดปึ้ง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 อย่างนี้เลย ไม่เป็นไร เราต้องมีของฝากกลับบ้าน
โอ้ เก๋า ใจเย็นสวย ไปรอใจเย็นใจเย็นโอ๊ค
ใช่โอ้ยตัวมันเลอะเลย
พอต้องแบ่งเรานะหมึกเรา
เฮ้ยแบ่งนี่ก็ได้เนี่ยคน
ใช่ปะใช่ปะ
สุดยอด โอ้โห
ถ่ายรูป
ประมาณกิโลไต
10 อัพแน่
ไม่ถึง
โยหวานเจี๊ยบครับ เอาเกาขึ้นมาผม
ที่เราไปถ่ายด้วยสิ
เดี๋ยวได้
ไป